Bridgestone เองเรามีปรัชญาแล้วก็มีแนวทางในการปฏิบัติ โดยให้พนักงานเนี่ยไปในแนวทางความยั่งยืนที่ถูกต้อง global นะครับเราก็จะมุ่งเน้นอยู่ 2 ตัวนะครับหนึ่งคือเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียน ตัวนี้เนี่ยณปี 2030 เนี่ยตั้งเป้าว่าเราจะใช้วัสดุรีไซเคิลกับวัสดุหมุนเวียนเนี่ยให้ได้ 40%แล้วก็ที่ 2050 100% 100%หมายความว่า Bridgestone จะไม่ใช้วัสดุที่เราขุดขึ้นมาใหม่จากธรรมชาติ หรือตัดมาจากธรรมชาติมาใช้ละ เราจะเวียนทรัพยากรหมุนเวียน เพื่อจะไม่ใช้ทรัพยากรเพิ่ม หมายความว่าทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยจะส่งต่อไปยังมือลูกหลานเราให้ได้ใช้ต่อ จริง ๆ แล้วเนี่ย Bridgestone เรามีตัว mission ว่า serving society with superior quality ก่อน ตัวนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นเรื่องคุณภาพในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าจากการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มเน้นเรื่องความยั่งยืนละ เน้นตรง social value กับ customer value นะครับ แล้วเราก็อยากเป็น sustainable solution company หนึ่งตัวเนี่ยที่จริงๆเป็นเราเลือกเป็นเข็มทิศให้กับทางพนักงานเราเนี่ยปฏิบัติเพื่อจะได้ไปสู่แนวของความยั่งยืนเนี่ยเราจะเรียกมันว่าตัว E8 ตัวแรกเนี่ยเป็นการเรียกว่า energy นะครับเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ตัวที่2เนี่ยเป็นตัว ecology ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับถัดไปเป็น efficiency เราพยายามปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้ยางเสมอ เพื่อให้สามารถใช้ยางได้อย่างคุ้มค่าครับถัดไปเนี่ยเป็นเรื่อง extension เรามีธุรกิจ ซึ่งทำให้ธุรกิจยางเนี่ยไปได้ไกลกว่าถึงผู้คนได้มากกว่า แล้วก็ถัดมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่อง economy อันนี้เป็นเรื่องของความคุ้มค่าในการใช้ยางละนะครับถัดมาเป็นเรื่อง ease ตัว ease เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการอยู่อย่างมีความสุข สุดท้ายเนี่ยเป็น empowerment Bridgestone เนี่ยให้ความสำคัญนะครับกับการพัฒนาตัวชุมชน ถ้ามองเนี่ย Bridgestone เนี่ยเราตอนนี้เรา acquire ตัว SBTI เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเอ้ยซัพพลายเออร์เราเนี่ยถ้าจะค้ากับเรานะ คุณต้องวัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ตอนนี้เราก็ทำ step เรื่อยๆ เพื่อจะให้ครอบคลุม 94%ซึ่งเป็นเป้าหมายใน SBTI ของเราครับ